ไม่ต้องโม้ว่าคุณมีเพื่อนมากมาย คนที่ไม่ชอบฟังความจริงเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อคุณควักเงินเลี้ยง ก็ไม่ต้องกลัวว่า จะไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนคุณ เพื่อนคุณในสังคมปัจจุบันนี้ เพื่อนแท้ในโลกนี้ มีไม่มากนัก มีแต่เพื่อนที่มีผลประโยชน์ต่อกัน เวลาที่คุณประสบปัญหาจริงๆ คุณอาจจะไม่มีเพื่อนเลยสักคน คุณเห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไร นี่คือความจริง ถ้าคุณไม่เห็นด้วย นั่นแสดงว่าคุณอายุยังอ่อนอยู่ ถ้าคุณไม่เห็นด้วย นั่นแสดงว่า คุณอายุยังอ่อนเกินไป ถ้าชอบคลิปนี้ กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์นะคะ เราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ